สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมินจะมาทำแกงบุกนะคะ แล้วก็น้ำพริกมะนาวนะคะ แล้วก็ซุปเห็ดระโงกใส่ยอดตำลึงนะคะ เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ มินนำไปทำพริกแกงค่ะ ก็นำพริกแห้งนะคะ ลงไปปั่นให้ละเอียดเลยค่ะพอปั่นละเอียดแล้วนะคะ ก็ใส่กระเทียมกับหอมแดงลงไปนะคะ บางคนถามว่าทำไมไม่ปั่นรวมกัน ถ้าปั่นรวมกันพริกจะไม่ละเอียดค่ะทุกคนมินก็จะปั่นพอหยาบประมาณนี้นะคะ แล้วก็ใส่กะปิลงไปเลยค่ะกะปิที่มินใช้วันนี้นะคะ จะเป็นกะปิตราเรือใบฝาแดงค่ะ สรุปมินลืมใส่ขมิ้นนะคะ ขมิ้นจริงๆต้องใส่ตั้งแต่ขั้นตอนแรกตอนที่ปั่นพริกเลยค่ะ ใครไม่มีขมิ้นผงนะคะ ใช้ขมิ้นสดได้เลยค่ะ ทุกคนจะยิ่งหอมเลยนะคะ
ต่อไปก็ไปหั่นบุกกันเลยค่ะ มีหลายคนนะคะไม่รู้จักบุกนะคะ บุกก็คือเป็นพืชตระกูลเดียวกับบอนเลยนะคะ เป็นพืชไม้ล้มลุกนะคะลำต้นจะอวบแล้วก็มีดอกสีม่วงนะคะ เหมือนดอกหน้าวัวเลยค่ะ ส่วนใหญ่นะคะจะเจอในจังหวัดกำแพงเพชรเชียงใหม่พะเยาแล้วก็กาญจนบุรีนะคะ แล้วก็อาจจะมีจังหวัดอื่นๆด้วยค่ะ บุกนะคะจะเป็นพืชที่มีประโยชน์มากๆเลยค่ะ แล้วยังสามารถทำได้หลายเมนูมากๆเลยนะคะ ใครที่เคยทำเมนูอะไรกันบ้างเม้นต์มาใต้คอมเมนต์ให้มิ้นดูหน่อยนะคะ เมนูนี้นะคะ มิ้นเคยกินไปเมื่อรอบที่แล้วนะคะ ที่แม่บ้านมิ้นทำให้นะคะแล้วมิ้นก็มาทำตามของเขาเลยค่ะ ทุกขั้นตอนของมิ้นนะคะ ตามคลิปเลยค่ะ ทุกคนไม่มีขั้นตอนไหนที่ข้ามเลยนะคะ จริง ๆ วิธีทำก็เหมือนแกงทั่วไปที่มิ้นเคยทำเลยค่ะ แต่ที่ไม่เหมือนก็คือใส่ผักชีลงไปทั้งต้นเลยนะคะ เพื่อความหอมค่ะ อันนี้นะคะก็คือแล้วแต่คนชอบนะคะ ใครไม่ชอบกลิ่นผักชีนะคะ ก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะรสชาติไม่ได้เปลี่ยนมากค่ะ แค่ได้ความหอมของกลิ่นแค่นั้นเองค่ะ แกงบุกวันนี้นะคะ มินก็แกงเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ก็ได้มาถ้วยใหญ่ๆถ้วยหนึ่งเลยค่ะ ต่อไปก็จะไปลวกผักจิ้มน้ำพริกกันนะคะ ทุกคนวันนี้นะคะ ก็จะมีกวางตุ้งดอกมีใบบัวบกนะคะ แล้วก็จะมี ยอดตำลึง มินก็ลวกลงไปนะคะ แล้วก็ไปน็อกน้ำเย็นค่ะทุกคน แล้วก็มีชะอมด้วยนะคะ ก็ลวกลงไปแป๊บนึงค่ะ แล้วก็ไปน็อกน้ำเย็นเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีดอกแคลวกด้วยนะคะ ทุกคนแล้วก็ไปน็อกน้ำเย็นนะคะ แล้วก็จะมีขนุนด้วยนะคะ ขนุนนี่มินจะต้มนานนิดนึงนะคะ ต่อไปนะคะ ไปตำน้ำพริกกันเลยค่ะ น้ำพริกมะนาวนะคะ ใส่กระเทียมแล้วก็หอมแดงลงไปตำก่อนเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยพริกป่นคั่วค่ะ ทุกคนตำให้เข้ากันเลยนะคะ แล้วก็ใส่ผงปรุงรสค่ะ แล้วก็ใส่กะปินะคะ แล้วก็นำมาตำให้ละเอียดเลยนะคะ แล้วก็ใส่มะนาวลงไปนะคะ ตามใจชอบได้เลยค่ะ ใครชอบมะนาวเยอะก็คือใส่เยอะนะคะ ของมินก็ใส่ไปหลายลูกอยู่นะคะ แล้วก็ใส่น้ำปลาลงไปค่ะ แล้วก็ใส่น้ำต้มสุกลงไปนะคะ ละลายน้ำพริกเลยค่ะ ใครชอบความคลุกคลิกประมาณไหนก็เติมน้ำประมาณนั้นนะคะ ของมินก็จะประมาณนี้เลยค่ะ ต่อไปนะคะไปทำซุปกันเลยนะคะ ซุปมินลืมถ่ายขั้นตอนแรกนะคะ ก็คือขั้นตอนแรกนะคะ ก็ต้มน้ำให้เดือดนะคะ ใส่กระเทียมลงไปค่ะ ใส่เกลือใส่ชูรสลงไปนะคะ แล้วก็ใส่ยอดตำลึงแล้วก็ใส่เห็ดลงไปนะคะ แค่นี้เลยค่ะ ไม่มีอะไรมากมายค่ะ ก็ทำเหมือนต้มซุปทั่วไปเลยค่ะ พอเสร็จนะคะก็จะใส่ถ้วยได้เลยค่ะ มีซุปร้อนๆเอาไว้ซดเวลากินข้าวแล้วนะคะ